กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวลด ชาแนล อีกคือเก่าพี่น้อง มาพี่น้อง มากินส้มกัน มาพี่น้องมา ม่วง ซื้อมาแต่ตลาดลาวบางบอนพี่น้อง มาเป็นอะไร ปกเฮ็ดเองเลยน้ำแจ่ว มาพี่น้องมา กินแบบ ผ่าครึ่งผ่าครึ่งกินเลยพี่น้องผ่าครึ่งลูกนะ จะบอกว่า จะกินบักม่วงส้มอยู่บ่ว่า ส้มคือกันพี่น้องแต่ว่าก็แซ่บ อ้าว ช่วงว่างเลยพี่น้อง ตาเดียวก็มี เยอะ ซอยนี้ขายของอยู่บนมือพี่น้องเสีย เหลืออย่าง อยากได้เนาะ มาพี่น้องมาถ้าอยากก็มากินกันมา หมากม่วงกระสอพี่น้อง หมากม่วงกระสอ เพิ่นเพิ่นมาขายอยู่ตลาดลาว บ่แม่นหมากม่วงเบาเด้อพี่น้อง ถ้ามะม่วงเบามันสิเป็นลูก กลมๆกว่านี้ อันนี้หมากม่วงกระสอ โอ้ย บ่สมปานใด มา บ่าวลดก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พี่น้อง เสียงเริ่มดังแล้วเนาะ สม บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปต่อไป